คุณเพิ่งจะเล่นรูบิกส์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  Yes. เมื่อคุณเพิ่งจะเล่นรูบิกได้1วัน เมื่อคุณเพิ่งจะเล่นรูบิกได้1สัปดาห์
โอ้ขึ้น4 วิ ว้าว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 
เมื่อคุณเล่นรูบิกได้ถึง1เดือน เมื่อคุณเล่นรูบิกได้1ปี ว้าว เมื่อคุณเล่นรูบิกได้10ปี โอ้โห
ว้าว
ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบเด้อนะ กระโดด <laughs> ก็คนที่รับชมมาผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดความสนุกจะร้อนๆใหม่ๆเจ้อโอเค ไปแล้วผม บ๊ายบาย